อะไร เวียนหัว หมุนเยอะเวียนหัวแล้ว โอ้ยเสียงดังมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดอินดี้นะคะ พากันมาเดินเล่น ตอนนี้ก็มาซื้อของกินก่อนแล้วก็อีกเดี๋ยวจะไปที่ปากคลองตลาดไปซื้อดอกไม้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ทำงานวันสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็ไปกินอะไรอร่อยๆกันเนาะ ไปเลย ตอนนี้ก็พาทุกคนไป หาอะไรทานกันนะคะ ไปแล้วนำไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้เราก็ใกล้จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าวันนี้แวะออกมาหาอะไรกินกันก่อนเนาะอยู่ที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะคะ แล้วก็จะไปซื้อดอกไม้มาร้อยพวงมาลัยเอาไปคล้องคอเนาะให้กับผู้ใหญ่พรุ่งนี้ ถ้าใครมาตลาดนี้ต้องมาลองนะคะ
ว่าเอาเป็นน้ำปั่นไหม เอาน้ำเปล่าเย็นๆ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านประจำร้านตำประจำนะคะ แล้วแต่เลย
กลับบ้านทานนี่ ทานนี่
แซ่บอุบลเนาะ
ไปกินไข่ไหม
ไข่เหรอ
ไม่เท่าไหร่ขอข้าวมันไป
เอามา
มันก็ลืมแล้วหนูอะไรอย่างเนาะ ด้วยนอนครับ
ที่ชื่อตรงไหนตรงเนี้ยนะ
เออไม่เสร็จ
โอ้
ตำรวจคือถุงยาเขาดีเลยวะ การ์ดนะเขาเป็นการ์ด
อ๋อใช่
แต่ให้โดนตีมันอยู่บนทะเลก็ วันปืนอยู่ คนใดวันปืน
ตำรวจ
ตำรวจทุกที่นะ
อืม
โอ้ยแต่
อยู่กันที่ปากคลองตลาดนะคะทุกคนมาซื้อดอกไม้ไป ทำไอ้นี่พรุ่งนี้เนาะ เอาอะไร
ถือให้ไปเอาตามมาก็ตามพวงมาลัยต้องไปฝั่งนู้นแล้วเดินให้สุดฝั่งนี้ก่อนไหมล่ะ
แต่ถ้าไอ้ตัว ไปค่ะทุกคนยังต้องหาดอกไม้กันต่อนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่ใช่เทศกาลคนมันก็เลยจะไม่ได้เยอะนะแต่ว่าก็พอมีอยู่ แต่ว่าพอเราเลือกมาตอนประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะคะ ตอนนี้คนก็เลยจะไม่ได้เยอะ มากขนาดนั้นเนาะ
ผ้านี่กระเป๋า
โทษนะคะ
อุ้ยน่ารัก
น่ารักอยู่ปืนฉีดนงฉีดน้ำ
ถ้าแว่นตาสอน ค่าสอนอ่ะ ปืนก็จะแบบ ไม่เคยเข้ามาข้างในเลยนะคะทุกคนค่ะครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะคะ โอ้โห ว่ามันแบบเยอะแยะมากมายขนาดไหน ไปคุณตรงไหน อ๋อเฮ้ยสวยเราต้องได้ดอกรักอ่ะ คุณแต่เราก็เอาเชือกฟางได้นะ คุณได้ รถข้างหลังรถมาข้างหลังเราต้องเลี้ยวขวาแล้ว คุณเหมือนถุงดอกไม้จะตก แต่ไปหยิบซื้อ คุณถุงละ15 เยอะมากค่ะทุกคนเลี้ยวซ้ายค่ะ ถุงเท่าไหร่อ่ะดอกอันเนี้ย วุ้นอันนี้ถุงอะไรอันนี้ถุงเท่าไหร่คะ130ไอ้แล้วดาเรืองอะค่ะ ดาวเรืองถุงเท่าไหร่อะ อันนี้ถุงเท่าไหร่คะดาวเรือง โอ้โลละ100อ๋อเขาไม่อยู่บรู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  ของก็จะตกเมื่อกี้ดอกไม้ตกไปแล้วนะคะ โอ้ ของก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะนู่นไงดอกรักฝั่งนู้น ฝั่งขวามือก็มีนะ ไปเลย
หมากว่าสาม
ว่า เท่าไหร่ ถุงเท่าไหร่ เออ
ต้องถาม
ถุงเท่าไหร่คะ อันนี้30เหมือนกัน เท่ากันเนี่ย ถูกสุดแล้วแหละ
หน้านุ่นดีกว่า
ไปข้างหน้าปะ วงการดอกไม้ แล้วเราก็วนมาทางเดิม อีกรอบหนึ่ง นะคะ วุ้นอันนี้สวยมากวุ้น สีเหลือง ไม่รู้ทำไมเอา พวงเท่าไหร่
ไม่รู้
พี่พวงเท่าไหร่คะ
พวงละ100โอ้ยมันก็ได้เยอะอยู่หนึ่งสองเอ้ยไม่ใช่อันนี้หนึ่ง
พวง
เอ้ยได้ยังไงวะเนี่ย
สีฟ้ามันสวยมันสบายตาดี
เสื้อสีฟ้าก็ใส่สีฟ้าได้
ได้ บอกว่าจะบ่เปลี่ยนเสื้อไหม
10 บาท
เลย
10 บาท
ยังไงก็ต้องซื้อไปซื้อมือ20 บาทอีกไปซื้อแบบเป็นพวงเป็นพวง
เป็นอันนะแอนละ20
โอ้เข้ามาครั้งแรกค่ะทุกคน ในที่สุดเราก็ออกมาแล้วค่ะทุกคน โอ้สวย
งูใหญ่
ในที่สุดเราก็ออกมาแล้วค่ะทุกคน
น่ารักมากเลยนะ
โอ้ยเหมือนงูเนี่ย งูเหลือม อุ้ยสวยมากเลย
อันนี้นะคะคือตัวที่เสร็จแล้วจากเมื่อคืนนี้ นี่ แบบนี้ แต่ว่าเรายังต้องร้อยต่อ อีก ไปค่ะ
อาวุธนะ
ทำไมอ่ะ
น่าสงสารมากเลยพี่ขอโทษนะ
เอาไปค่ะ
ทำไม เพื่อนคะทาแป้งไหมคะ
เขาอยากทาน
ไอ้ก้อยก็มาดีก็มาดีมาดี
ไปอ่ะเดี๋ยวของอะไรเด้อ เขากำลังจะกลับแล้ว แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึง
วิ่งมาเลย วุ้นเข้ามาแล้ว